เช้านี้แกงมัสมั่นไก่จ้าทุกคน เป็นจังได หน้าตาน่าทานไหมครับ <coughs> ครั้งแรกในชีวิตนะพี่น้องเฮ็ด มัสมั่นไก่ ไม่เอาลูก วุ่นวายจังเลยเด็กน้อยเนี่ยดูสิทุกคน โอ้โหนี่อีก โอ้โหตาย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  <laughs> นี่แหละครับอยู่กับเด็กน้อยสองคนเนี่ยวุ่นวายพี่น้องแต่เช้า พี่น้องเหลืองเลยใส่ขมิ้นไปนำ จริงๆแล้วอ่ะ ไม่มีน้ำพริกมัสมั่นนะครับใช้ เขาเรียกอะไรล่ะ ผงกะหรี่นะครับผม <laughs> แซ่บเสยพี่น้อง จะไปไกลจังหน่อย <laughs> ไข่ต้มหนึ่งลูก เอ้า ไปเนี่ย เข้มข้นมากพี่น้อง แจ่มผักสลัดพร้อม ครั้งแรกในชีวิตเลยครับทำแกงมัสมั่นไก่นะ ทุกเช้าก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง 6:40 ตุ๋นไก่จนว่าเปื่อยพี่น้องเอ้ย แต่วันก็บ่หนาวปานใดครับมื้อนี้ รู้สึกว่าปีนี้จะบ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้อง อากาศสดใสครับมื้อนี้ บ่ต้องอิหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ กินให้อิ่ม เราเดินสู้ต่อกันครับผม สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ